เปิดกล้องละครเรื่อง
กดไลค์กดแชร์ กันมาเยอะๆอุ้ยมีใครส่งดาวมาอ๋อไม่ใช่เราเป็นเราเป็น
มือปราบมหาอุด ณที่แห่งนี้
ยังไม่มีใครส่งดาวมา ช่องไหนคะ on air ช่องสามค่ะ
ข้าพเจ้า ทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ดูมือถือกดสามสิบสามดู ไม่ใช่ดูมือถือกดสามสิบสามดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus ค่ะ
บูชาสักการะ ด้วยโภชนียหาร
แต่ว่าตอนนี้นะคะ ละครยังไม่ on air เป็นละครแบบ
อันปานี
เป็นพิธีบวงสรวงของเขามือปราบมหาอุดค่ะ
ทั้งหลายเหล่านี้ แด่องค์พระพิฆเนศวร
เรื่องนี้ใครพระเอกมีผู้ชายมาให้คุณ
องค์พ่อแก่
เดาสองคนน่ะ ว่าเป็นใครเป็นพระเอกไง
องค์พระภูมิชัยมงคล
มีพี่เต้ยพงศกรแล้วมีพี่เกรทวรินทรค่ะ
เจ้าที่เจ้าทาง
สำหรับ
เจ้าป่าเจ้าเขา
แฟ นๆ
เจ้าทุ่งเจ้าท่า
อินเตอร์นะคะ เป็นภาษาที่เราอาจจะเอา
แม่พระธรณี
อ่านไม่ออก แต่ว่า
และเราเทวดา
Hi Interfan
จงโปรดมารับ
Hello
เครื่องสังเว
หล่อจริงอะไรจริงวะ
ย
น้ำตาลสวยมาก FC สปปลาว ฮัลโหล สบายดีสปปลาวสบายดี สวยหล่อกันทุกคนเลยครับ แอดใช่ค่ะ รวมถึงแอดด้วยค่ะ นี่ <laughs> ใช่สวยหล่อกันทุกคนเลย ก็คือมีนักแสดงเนาะมีพี่เกรทคือคือยืนยันอยู่แล้ว พี่เกรทเขาก็คือหล่อสไตล์ไทยไทย ส่วนพี่เต้ยเนี่ยเขาก็จะแบบเซ็กซี่หน่อยๆและน้ำตาลพิจักขณาสาวคนนี้คือตาหวานสวยสด รอดูว่าใครจะได้เป็นพระเอกนางเอกลุ้นกันดีกว่า และยังมีอีกคนหนึ่งที่เราลืมไม่ได้เลยค่ะ แพรพิชภา ใครเป็นผู้กำกับนะคะ เอ่อผู้จัดคือพี่หงค่ะ แต่ว่า ใช่ค่ะ สาธุสาธุอนุโมทนาบุญอนุอนุโมทนาบุญกับคนที่ดูไลฟ์ทางนี้ทุกคนเลยค่ะ ไหว้ไหว้ไปพร้อมกันนะ เรื่องนี้ใครเป็นตัวร้ายครับ มีหลายคดีเราต้องไปดูกันเขาทั้งสามคนอะต้องไปทำภารกิจ ทั้งสี่คนอะเขาก็ต้องไปทำภารกิจ แล้วก็จะได้เจอตัวร้ายที่นั่น ต่างๆ มากมาย พี่หงเขาเกริ่นมาแบบนี้ มันจะมีภารกิจให้ทำไงเธอ แล้วทำไมถึงชื่อเรื่องมือปราบมหาอุด มือปราบไปทำภารกิจต่างๆ มหาอุดเนี่ยคือเขาได้แรงบันดาลใจได้มีการแบบสวดคาถงคาถาได้ได้เอาคาถาจริง ๆ มาใช้ในละครค่ะ คนเล่นเป็นอาชีพอะไรบ้าง อันนี้เขาถามมาสามคน
อุ้ย
ผมเล่นเป็นผมเป็นตำรวจครับ
อ่าน้ำตาลนะคะ
เป็นนักร้องในไนท์คลับค่ะ
อ่า
เออ
ขายผักครับ
ใช่หรือเปล่า
อ่าถ้าเกิดเต้ยมาขายผักอ่ะผมเดี๋ยวผมขายอย่างอื่น
ใช่ ขายอะไรขาย
อ่ะขายอะไร
สมุนไพรครับ
สมุนไพรยังไงอะอารมณ์ดี อารมณ์ดีไหมเวลาเราขาย
หัวเราะ อารมณ์ดีขายสมุนไพรแล้วเราต้องอารมณ์ดีแล้วเพราะว่าเวลาคนที่ซื้อสมุนไพรเราไปก็จะอารมณ์ดี
สมุนไพรอารมณ์ดี อ่
อ่า
เขาบอก
า
นี่ขาย
ว่าแคสนักแสดงโคตรปังเลยนะสามคน
อ๋อ
จริงป่ะ
เขารอดูเลย
จริงวะ
อุ้ยดีใจนะถ้าเกิดคนชื่นชอบดีใจนะอันนี้พูดจริงไม่ได้มีคอมเมน
อุ้ย
อันนี้หนูไม่ได้พูดพูดเป๊กพูดเล่นพูดพูดหัว
ต์จริงป่ะ
ไม่ได้พูดเลยเลยเธออันนี้พูดจริง
พูดหัว เราเป็นคนที่ไหนเนี่ยพูดหัว
ดีใจครับที่คนชื่นชอบ
คุณเตอร์ อ่า สุดหล่อหนูชอบพี่เขาบอกอ๋อ Maker Family ฝากบอกรักคุณมานะคะ Maker Family นะคะบอกฝากบอกรัก
Maker Family ครับ บ้านผมเองครับเดี๋ยวเข้าไปตอกบัตร
อ่า ส่วนคุณตานะคะฝากว่าคุณร้องเพลงในเรื่องไหมคะจะได้เห็นคุณร้องเพลงจริงไหม
ได้เห็นแน่นอน
ต้องรอติดตามชมอ่า
แต่ว่าเดี๋ยวแต่แต่ว่าเรายังไม่ได้มีฉากเข้าไปถ่ายในแบบ
ใช่ใช่ยังไม่มีในบางวันนั้น
เอาจริงนะคือผมกับเต้ยก็ยังไม่ได้เห็น
อ่า
เพราะว่ายังไม่มีฉากที่นั่นเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเดี๋ยวผมจะถ่ายลง story ไอ จี ตอนคุณร้องเพลง
อ่ะไปรอดูเลยเลย Great Rider ใช่ไหมคะ
ขอบพระคุณมาก
ใช่ผมจะรอดูคุณร้องเพลงเหมือนกัน
มีคนบอกว่าเรื่องนี้พี่เต้ยเป็นเสือ ส่วนพี่เกดเป็นพ่อแมว
เฮ้ย ได้ผมเป็นพ่อแมวจริงๆแล้วเรื่องเอางี้เดี๋ยวพี่ตอบให้เลยเต้ยไม่ต้องพูด
อ้าวแรงมาก
เต้ยเป็นเสือเต้ยเป็นเสือไม่ใช่เป็นเสือในละครนะ
อุ๊ย
เขาเป็นเสือทั้งชีวิตจริงทั้งในละครเลยเขาเล่นง่าย
โอ้ยคุณยอมไหมคะคุณยอมไหม
อุ๊ย
ในบทเล่นเป็นเสือผาดเออ
อ๋อ
ไม่ได้เป็นเสืออย่างนั้น
ตัวจริงอะเต้ย
แล้วเสือนี่มีงูโผล่มาบนหัวได้ด้วยเหรอ
เออโอ้โห้
อุ ย
โอ้ย
ไม่มีเลยงูอยู่ด้านล่าง
อุ้ย
อุ้ย
เขาจะมาแย่งชิงความรักกับคุณกันเหรอคะ
ค่ะ
สองคนนี้แล้วคุณแพรพิชภาที่เขายังไม่มาเขาเป็นยังไงบ้างคะ
คุณแพ้เขาตอนนี้กำลังสนุกสนานอยู่ที่สวิตเหรอเนี่ย
โอ้คุณแพรก็ เอ้าเหรอไปเที่ยวเหรอบทบาทของคุณแพรเขาก็ไม่ธรรมดานะ
ไปเที่ยวไปเที่ยว สุดยอดมากแล้วก็บทของแพนเนี่ยถือว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่หนักมากๆแล้วก็เป็นตัวสำคัญที่แบบพลิกเรื่องเลย
ใช่ เป็นตัวละครสำคัญ
ค่ะ
มีคนบอกว่าอยากดูแล้วครับ
อ่าอยากดูเหมือนกันค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อ่ะพี่ใหญ่
เกินครึ่งไปสักนิดหน่อยครับแต่คิดว่า
ห้าสิบเอ็ด
อย่างที่พี่หงบอกว่าเร็วๆนี้เราอาจจะได้ดู teaser
อ่า
นั่นไงล่ะ
ตัดมาให้ชมก่อนแต่ว่าถ้าละคร on จริงคิดว่าผมว่าน่าจะ
ปีหน้า
อดทนอีกนิดนึง
เออ
สักปีหน้า
เขาพูดถึงมหาอุดใช้มีการใช้คาถา
อ่
ใช่
เรื่องนี้มีจงจีจงจีจีคุณได้เล่นด้วยกันไหมคะเล่นแบบ
า ไม่ไม่ค่อยอยากเข้าฉากกับเต้ยเท่าไหร่
ศาสตร์พยัน
คืออย่างนี้ฮะจะเล่าให้ฟังว่าเต้ยเนี่ยเขามีหลักๆคือเขา
อ้าวทำไมล่ะ
หายตัว
สามารถหายตัวได้
อุดอ่ะ
จริง
อย่าให้ผมท่องนะเดี๋ยวไม่เห็นผม
คุณ
เฮ้ย
ใช่วันนี้เขาเขาไม่ได้เอาของมาปกติเขาจะเสียบของที่หูเขาเรียกว่าถ้าเกิดในเรื่องจริงคือเขาเรียกว่าเป็นว่านว่าน ว่านเสียบไปที่หูปุ๊บจริงๆในเรื่องจริงเขาจะอม
อม
อ่า
อันนี้คือตามตามตำรา
แต่ดูเราไม่หล่อเท่าไหร่
แต่ว่าแต่ว่าพอเราถ่ายทำแล้วถ้าอมเนี่ยไม่หล่อเท่าไหร่
มันไม่เทมันจะอม
เปลี่ยน
มันจะอมไว้
เปลี่ยนเป็นเสียบหูแทนเมื่อไหร่ที่เขาเสียบหูเขาหายตัวเลย
เดี๋ยวบูแทนดีกว่า อมออกมาอาจจะแบบว่าเออ
อมแล้วก็พี่เกตใช้ต่อ
อ่า
น่ากลัวมากคุณอย่าพูดไปเล่นไปเมื่อกี้ในไลฟ์นะคะมีคนจิ้นนะคะเกตเตอร์นะคะ
คะ โอ้ที่สุด
น้ำตาลนี่คือนั่งอยู่เลย
หนูกับแพร
มีคนจิ้นคุณสองคนคะ
ตอนจบอาจจะเป็นอะไรที่ทุกคนคาดไม่ถึงก็ได้รอดู
แล้วเอางี้นะแล้วคือช่วงท้ายๆเนี่ยไม่ใช่ช่วงท้ายที่เราถ่ายทำกันมาช่วงหลังๆเนี่ยคุณน่ะผมไม่ค่อยเจอคุณเลยนะแล้วผมอ่ะ
เจอแต่เนี่ย
เจอไอ้นี่บ่อยมาก
อ่า
มันก็ต้องมีปฏิบัติการให้คุณได้ไปเสี่ยวๆกันบ้าง
เต้ย จริงแล้วแบบฉากบู๊นะมีแบบว่าพยักหน้าให้กันแล้วแบบไปลุยอะไรอย่างเงี้ยบ่อยเหมือนกัน
เสี่ยวสันหลัง แล้วพี่เจ้าหนูไปทำไมฉากบูอ่ะ
ผมก็แบบนอตอทำไมช่วงนี้นอตอไม่ค่อยมาเข้าฉากวะพี่เข้าฉากกับเต้ยบ่อยมากเลย
เอาละ เอาละก็มาลุ้นกันเนาะว่า
มาลุ้นกัน
คู่ใครยังไงอาจจะเอ้ยเต้ยเกสหรือเปล่าเรื่องจริงหรือเปล่า
อืมมาลุ้นกัน
อ่าเรื่องจริง
อะไรอย่างนั้นก็ว่ากันไป
ข้างหลังเขาสะกิดกันบ่อย นี
อันแน่
่
เรานี่ก็เป็นงานเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวให้ขอบคุณทางแฟนทางบ้านค่ะ Ch สาม Thailand ฝากทักทายติดตามละครเรื่องนี้หน่อยค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็ขอบคุณแฟนๆนะคะวันนี้ก็ Ch สาม Thailand ก็ดีมากเลยวันนี้มาเก็บบรรยากาศเบื้องหลังการบวงสรวงนะคะละครเรื่องมือปราบมหาอุตม์มาฝากทุกๆคนตอนนี้พวกเราก็กำลังเร่งถ่ายทำกันอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชมากๆเลยนะคะก็หวังว่าจะได้ชมกันเร็วๆนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็อย่างที่น้ำตาลบอกแหละฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยทุกคนเพราะว่าละครเรื่องนี้
ทำงานหนักจริง
เรียกว่าถ่ายทำยากแต่เท่าที่เท่าที่เราถ่ายทำพอเราเห็นว่ามันยากใช่ไหมพี่ก็ได้แอบไปดูภาพมามันจะบอกว่าภาพสวยมากฉากบู๊อะไรอย่างเงี้ยอลังการอยากให้คนดูได้ติดตามนะครับก็ระหว่างถ่ายทำก็เป็นกำลังใจให้พวกเรามือปราบมหาอุดทุกคนนะครับฝากด้วย
สวยมาก ค่ะ เป็นยังไงคะสี่วันสามจังหวัด
ก็สุดๆครับ เพื่อภาพสวยๆ แล้วก็ location สวยๆ
เออ
unseen มาให้คุณผู้ชมได้รับชมครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผมเรื่องนี้นักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนทุ่มเทเต็มที่ครับผม
ใช่ ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ